สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน วันนี้จะพามาชมบรรยากาศยามเช้าที่บ้านกกอกนะคะ มาชมกันเลยค่ะ ตรงนี้ตรงนี้เป็นถนนที่
จ้ะอ้าวจะไปใส่หม
บ้านกกตูมนะคะ บ้านกกตูมเป็นบ้านของแม่ครูป้าแตนนะคะ ที่มาพักถนนสายตรงไปนู่นไปไหนคะแม่ครู
ไปไปทางมุกดาหารจ้ะ
เอ่อตรงไปนู่นไปมุกดาหาร
ไปอำเภอดงหลวง
ส่วนส่วนกลับมากลับมาด้านนี้นะคะจะไป
จะไปบ้าน
สกลนคร
จะไปบ้านกกอกไปบ้านลุงพลค่ะ
กกอก ค่ะ
ไปสกลนคร
เดี๋ยว
ไปเตา
ได้
ไปสกลนครไปเต่างอย
งอยทีนี้
วันนี้จะไปเต่างอยนะคะทางนี้ไปเต่างอยค่ะ
นครพนม
ไปสกลนครนะคะ แล้วสายๆจะไปเที่ยวเต่างอยแล้วจะส่งคลิป มาอัปเดตให้เพื่อนๆชมอีกนะคะ
มาแล้วนะคะวันนี้องค์เดียวพระองค์หนึ่งไม่สบายป่ะ
ทำยังไงเนี่ย
มันคือประเดิมดิ
ใส่ใส่ไปหมดเลยเหรอคะ
เราไม่สบายเหรอ เราหนาวเรามี เอาใส่เลยค่ะ
ใส่บาตรยามเช้าครับ บ้านกกตูม
บ้านใหญ่ๆมาจากกรุงเทพ
บ้านกกตูม
เทพค่ะ
เชฟยันเชฟชาติชายแล้วก็แม่หมอยิปซี ค่ะ
ขอสักครู่นะคะสักครู่นะ เดี๋ยว รู้ปัจจัยก่อน
ปัจจัยกัน
นี่นี่ของช่องชาติชายชาติชายมาแล้ว อันนี้ของแม่หมอยิปซี
บ้านลุงพลจ้ะ
บ้านของคนค่ะใส่ได้เลยเหรอคะ ค่ะ วิ่งตาม ตามไปเอา
ตามเลยไปถึงสามแยกนู่นคนเยอะตรงสามแยก ไปถึงสามแยกเลยคุณชาติ
ชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ เครือข่ายของเราทั้งสามช่องเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป มาฝากท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ